สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา วิเคราะห์การตัดสินใจกันนะคะ ซึ่ง องค์ประกอบของการวิเคราะห์การตัดสินใจนั้นจะมี สาม องค์ประกอบนะคะ คือมีทางเลือกเหตุการณ์ แล้วก็ผลตอบแทนนะคะ ซึ่งการตัดสินใจเนี่ยจะขึ้นอยู่กับภายใต้สถานการณ์ต่างๆ ต่อไปนี้นะคะ คือภายใต้ความแน่นอน ภายใต้ความไม่แน่นอน และภายใต้ความเสี่ยงนะคะ การตัดสินใจภายใต้สถานการณ์ความแน่นอนเนี้ยจะเป็นการตัดสินใจที่เราทราบว่าทางเลือกที่เราจะเลือกนั้นได้ผลตอบแทนสูงสุดแน่นอนนะคะ และภายใต้ความไม่ไม่แน่นอนเป็นการตัดสินใจที่เราไม่ทราบข้อมูลใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีผลกระทบในแต่ละทางเลือกเลยนะคะ ซึ่ง ภายใต้ความไม่แน่นอนเนี่ยการตัดสินใจก็จะใช้วิธีการเดานะคะ ก็จะมีหลักในการเดา แล้วก็ ในหัวข้อที่สามก็เป็นภายใต้ ความเสี่ยง จะเป็นการตัดสินใจที่เราทราบเหตุการณ์ที่จะเกิดว่า แต่ละเหตุการณ์นั้นมีค่าความน่าเป็นเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งในบทเรียนนี้เราจะมาทำการตัดสินใจภายใต้ความเสี่ยงนะคะ มาดูตัวอย่างเลยนะคะ ตัวอย่างเขาบอกว่าร้านขายหนังสือพิมพ์ในชนบทแห่งหนึ่ง ต้องการสั่งหนังสือพิมพ์มาขาย ถ้าขายไม่หมดทางตัวแทนจะไม่รับคืน ซึ่งหนังสือพิมพ์ต้นทุนฉบับละสามบาท ขายฉบับละห้าบาท เจ้าของร้านกำลังตัดสินใจว่าควรจะสั่งมาขายดีหรือไม่ ถ้าสั่งมาขายควรสั่งเป็นจำนวนเท่าใด จากข้อมูลที่เคยสั่งหนังสือพิมพ์มาขายเป็นดังนี้นะคะ จำนวนที่ขายได้ต่อวัน ตัวนี้คือศูนย์ฉบับนี่หมายความว่า กำลังจะตัดสินใจว่าจะสั่งมาขายดีหรือไม่นะคะ คือศูนย์ฉบับจำนวนที่ขายได้ก็ ศูนย์ฉบับนะคะ แล้วก็ ถ้าขายได้หนึ่งฉบับต่อวันก็จะมีอยู่สามสิบวันนะคะที่ขายได้ ขายได้สามฉบับต่อวัน จะมีอยู่ห้าสิบวันจากหนึ่งร้อยวันที่ขายได้นะคะ ขายได้สี่ฉบับต่อวันก็จะมียี่สิบวันจากหนึ่งร้อยวันที่ขายได้นะคะ อันนี้คือข้อมูลในอดีตที่เคยขายหนังสือมานะคะ ทีนี้เราก็มาคำนวณค่าความน่าเป็น จากข้อมูลของเราเนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถคำนวณค่าความน่าเป็นได้นะคะ ซึ่งค่าความน่าเป็นที่ขายศูนย์ฉบับเนี่ยก็จะเป็นศูนย์นะคะ และค่าความน่าจะเป็นที่ขายได้หนึ่งฉบับ มีสามสิบวันจากหนึ่งร้อยวันใช่ไหมคะ ความน่าเป็นที่ขายได้ก็จะเป็นสามสิบส่วนหนึ่งร้อยก็คือ ศูนย์จุดสาม นะคะ มีห้าสิบวันในหนึ่งร้อยวันที่ขายได้สามฉบับความน่าเป็นที่ขายได้ศูนย์ สามฉบับก็คือห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยก็คือ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมคะ แล้วก็ขายได้สี่ฉบับมียี่สิบวันความน่าเป็นที่ขายได้สี่ฉบับก็คือยี่สิบส่วนหนึ่งร้อย ก็จะได้ ศูนย์จุดสอง นะคะรวมค่าความน่าเป็นทั้งสี่เหตุการณ์จะมีค่าเป็นหนึ่ง นะคะ ทีนี้เมื่อเราทราบข้อมูลที่ผ่านมาแล้วนะคะเราก็นำข้อมูลนี้ มาสร้างตารางผลตอบแทนนะคะซึ่งในตารางผลตอบแทนก็จะประกอบด้วยองค์ประกอบของการตัดสินใจก็จะมี ทางเลือกมีเหตุการณ์และก็ในสี่เหลี่ยมในช่องที่ยังไม่เติมนี่คือผลตอบแทนนะคะ ซึ่งเราจะต้องสร้างตารางผลตอบแทนให้ถูกต้องนะคะ หลักการในการสร้างตารางผลตอบแทนอย่างง่ายให้เราเติมในช่องที่เป็นจุดดุลยภาพก่อนหรือว่าจุดสมดุลตลาดก่อนนะคะก็คือจุดไหนบ้างคะ จุดนี้ใช่ไหมคะก็คือ ไม่มีการขายเลยก็ไม่มีการซื้อเกิดขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็จุดนี้นำไปวางขายหนึ่งฉบับและมีผู้ซื้อหนึ่งฉบับ นำไปวางขายสามฉบับก็จะมีคนมาซื้อสามฉบับ นำไปวางขายสี่ฉบับก็จะมี ลูกค้ามาซื้อสี่ฉบับ ตรงนี้เราเรียกว่าจุดสมดุลตลาดหรือว่าจุดดุลยภาพนะคะคือความต้องการของผู้ซื้อตรงกับความต้องการของผู้ขายนะคะ การที่เราจะเติมตารางผลตอบแทนได้นั้นเราก็ต้องดูว่าต้นทุนของหนังสือพิมพ์เราเนี่ยฉบับละเท่าไหร่นะคะจากโจทย์ต้นทุนฉบับละเท่าไหร่คะ อยู่ที่โจทย์นะคะ ต้นทุนฉบับละ สามบาทใช่ไหมคะ แล้วก็ขายไปฉบับละห้าบาทแสดงว่ากำไรฉบับละสองบาทใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็เขียนต้นทุน ไว้ที่ หัวตารางไว้นะคะจะได้ไม่ลืมต้นทุน ฉบับละสามบาท แล้วก็กำไร กำไรฉบับละสองบาทนะคะอ่าเมื่อเราทราบต้นทุนและกำไรแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาสร้างตารางผลตอบแทนนะคะเติมในช่องจุดสมดุลตลาดก่อนใช่ไหมคะช่องนี้ขายศูนย์ฉบับก็ไม่มีกำไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะพอมาช่องนี้ นำไปขายหนึ่งฉบับมีคนซื้อหนึ่งฉบับก็ได้กำไรเท่าไหร่คะ สองบาทใช่ไหมคะเพราะว่ากำไรของเราฉบับละสองบาทนะคะ ต่อไป ขายสามฉบับแล้วก็มีคนมาซื้อสามฉบับหมดพอดีดังนั้นก็ได้กำไรคือ เท่าไหร่คะสาม สอง หก ต่อไปขายสี่ฉบับแล้วก็มีคน มาซื้อสี่ฉบับกำไรของเราก็เป็นสี่ สอง แปดนะคะ ทีนี้เมื่อเราเติมในช่องจุดสมดุลตลาดครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็มาเติมช่องข้างล่างนี้นะคะ ข้างล่างนี้ก็จะมีลักษณะเป็นไงคะก็คือจำนวนที่ไปวางขายน้อยกว่าความต้องการของลูกค้าที่จะซื้อใช่ไหมคะ อ่าเราเป็นพ่อค้าเรานำไปวางขายศูนย์ฉบับก็คือไม่มีการไปขายเลย ถ้าอยากจะซื้อหนึ่งฉบับสามฉบับสี่ฉบับก็ไม่ได้ขายเลยใช่ไหมคะก็ ค่าผลตอบแทนก็จะเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ทีนี้ต่อไป นำไปวางขายหนึ่งฉบับแต่ว่าลูกค้าต้องการที่จะซื้อสามฉบับหรือต้องการที่จะซื้อสี่ฉบับ เราก็ได้ขายแค่หนึ่งฉบับเพราะว่าวันนี้เราไปขายแค่หนึ่งฉบับดังนั้นเราก็จะยังคงได้กำไรแค่เท่าไหร่คะสองบาทจากการขายหนึ่งฉบับเท่านั้นใช่ไหมคะ ต่อไปในทางเลือกที่สาม นำไปวางขายสามฉบับแล้วก็มีคนอยากจะซื้อเท่าไหร่คะสี่ฉบับ นี่นะคะตรงกัน เราก็ได้ขายแค่สามฉบับซึ่งสามฉบับนั้น ต้นทุนเท่าไหร่คะ อ่าสามฉบับนั้นกำไรคือหกบาทนะคะ หกบาท เราเติมในส่วนนี้ส่วนนี้ก็คือจะ เป็นเหตุการณ์ในทำนองเดียวกันนะคะทีนี้มาดูในช่องนี้นะคะ ข้างบนนี้ ตรงนี้หมายความว่าไงเรานำไปวางขายหนึ่งฉบับแต่ว่าไม่มีคนมาซื้อเลยหมายความว่า เป็นไงคะ เราก็ต้องขาดทุนใช่ไหมคะ ศูนย์ ลบขาดทุนเหลือหนึ่งฉบับต้นทุนฉบับเท่าไหร่คะสามบาทก็คือศูนย์ลบลบสาม อ่ะศูนย์ลบสามนะคะต้นทุนคือสาม ศูนย์ลบสามเท่ากับเท่าไหร่คะตอบลบสามนะคะ ต่อไป นำไปขายสามฉบับแต่ว่าไม่มีคนซื้อเลยสามฉบับนั้นต้นทุนเท่าไหร่คะ สามบาทก็จะเป็น ศูนย์ลบเก้าก็เป็นลบเก้านะคะ ต่อไป นำไปวางขายสี่ฉบับแต่ว่าไม่มีคนซื้อเลย สี่ฉบับนั้นต้นทุนเท่าไหร่คะสี่ สาม สิบสอง ลบสิบสอง อันนี้ในกรณีคือมีของเหลือมีหนังสือพิมพ์เหลือเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้มาดู ในช่องนี้ช่องนี้หมายความว่า เรานำไปวางขายสามฉบับแต่ว่ามีคนซื้อหนึ่งฉบับใช่ไหมคะเราก็จะได้กำไรที่ขายได้จากหนึ่งฉบับเท่าไหร่คะ สองบาทใช่ไหมคะแต่ยังมีของหนังสือพิมพ์ที่เหลือกี่ฉบับคะ สองฉบับสองฉบับนั้นต้นทุนเท่าไหร่คะหกบาทใช่ไหมคะก็จะเป็นกำไรที่ได้แล้วก็ลบต้นทุนที่ยังขายไม่หมดก็คือ ได้ลบสี่ใช่ไหมคะ ต่อไปช่องนี้ นำไปวางขายสี่ฉบับแต่ว่ามีคนซื้อแค่หนึ่งฉบับเราก็ได้กำไรจากการขายหนึ่งฉบับคือสองบาทแต่ ยังขาดอีกกี่ฉบับคะที่ขายไม่หมดสามฉบับใช่ไหมคะสามฉบับนั้นต้นทุนเท่าไหร่คะ เก้าบาท ดังนั้น ผลตอบแทนก็ ยังติดลบอยู่ใช่ไหมคะก็เป็นลบเจ็ดนะคะ ต่อไปช่องสุดท้าย ช่องนี้หมายความว่า เรานำไปวางขายสี่ฉบับ แต่มีคนซื้อสามฉบับดังนั้นเราก็จะได้กำไรสามจากการขายสามฉบับก็คือเท่าไหร่คะหกบาทแต่เราก็มาเช็คว่ายังเหลือกี่ฉบับที่ขายไม่หมดหนึ่งฉบับใช่ไหมคะซึ่งหนึ่งฉบับนั้นต้นทุนเท่าไหร่คะ สามบาทใช่ไหมคะ ดังนั้นหกลบสามก็ได้สาม หกลบด้วยสามก็เหลือสามนะคะ ทีนี้ เมื่อเราสร้างตาราง ผลตอบแทนได้ครบแล้วนะคะ อันนี้ลบที่มาออกก่อนนะคะ จะได้ไม่ งง เมื่อเราสร้างตารางผลตอบแทนก็คือเติมตารางผลตอบแทนได้ครบทุกช่องแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาคำนวณค่าคาดหวังเพื่อที่จะทำการเลือก แต่ละทางเลือก ซึ่งจะเลือกทางเลือกไหนเนี่ยเราก็มาพิจารณาจากค่าคาดหวังนะคะซึ่งค่าคาดหวังก็บอกไปแล้วว่าคือผลตอบแทนคูณกับค่าความน่าจะเป็นใช่ไหมคะเราก็นำค่าความน่าเป็นของข้อมูลที่เคยเก็บมามาเติมในแต่ละเหตุการณ์ใช่ไหมคะศูนย์ฉบับค่าความน่าเป็นเป็นศูนย์ มีคนซื้อหนึ่งฉบับความน่าเป็นคือ ศูนย์จุดสาม มีคนซื้อสามฉบับความน่าเป็นคือ ศูนย์จุดห้า ถ้าจะซื้อสี่ฉบับความน่าเป็นที่จะซื้อสี่ฉบับก็คือ ศูนย์จุดสอง นะคะรวมแล้วเป็นหนึ่งนะคะทีนี้มาคำนวณค่าคาดหวังในทางเลือกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ว่าเป็นเท่าไหร่บ้างทางเลือกที่หนึ่งขายศูนย์ฉบับเนี่ยก็ค่าคาดหวังเป็นศูนย์นะคะ ต่อไปทางเลือกที่สอง นำผลตอบแทนคูณกับค่าความน่าเป็น เดี๋ยวครูจะใช้ปากกาสีแดงแทนค่าคาดหวังนะคะ ลบสามคูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะแล้วก็สองคูณศูนย์จุดสามเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดหก สองคูณศูนย์จุดห้าเป็นเท่าไหร่คะเป็นหนึ่ง สองคูณศูนย์จุดสองได้ ศูนย์จุดสี่นะคะรวมแล้วค่าคาดหวังในทางเลือกที่หนึ่งเป็นเท่าไหร่คะศูนย์บวก ศูนย์จุดหก บวกหนึ่งบวก ศูนย์จุดสี่ ได้เท่าไหร่คะ สองนะคะ ค่าคาดหวังเป็นสองนะคะต่อไปในทางเลือกที่สาม ขายสามฉบับ เราก็นำผลตอบแทนคูณกับค่าความน่าเป็นก็ได้ศูนย์ลบสี่คูณ ศูนย์จุดสาม ได้ลบ หนึ่งจุดสอง หกคูณ ศูนย์จุดห้า ได้สาม หกคูณ ศูนย์จุดสอง ได้ หนึ่งจุดสอง ค่าคาดหวังในทางเลือกที่สามเป็นเท่าไหร่คะศูนย์บวกลบ หนึ่งจุดสอง บวกสามบวก หนึ่งจุดสอง เป็นเท่าไหร่คะสามนะคะ ต่อไปค่าคาดหวังในทางเลือกที่สี่ ลบสิบสองคูณศูนย์ได้ศูนย์ลบเจ็ดคูณ ศูนย์จุดสาม ได้ลบ สองจุดหนึ่ง นะคะ สามคูณ ศูนย์จุดห้า เป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดห้า แปดคูณ ศูนย์จุดสอง ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งจุดหก รวมค่าคาดหวังทางเลือกที่สี่ก็จะเป็น ศูนย์ ลบ สองจุดหนึ่ง บวก หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดหก เป็นเท่าไหร่คะ เป็น หนึ่ง ใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อเรา เราคำนวณค่าคาดหวังทั้งสี่ทางเลือกได้ครบแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาพิจารณาว่าทางเลือกไหนที่มีค่าคาดหวังมากที่สุด ทางเลือกไหนคะ ค่าคาดหวังเท่ากับสามใช่ไหมคะ ซึ่งตรงกับทางเลือกที่สามก็คือวางขายสามฉบับนะคะ ดังนั้นเราก็ นำมาสรุปนะคะ ค่าคาดหวัง ของผล ตอบแทน สูงสุด เท่ากับสามนะคะ ซึ่งตรงกับทางเลือกที่สาม ตรงกับทางเลือกที่สามคือนำไปวางขายสามฉบับนะคะ ดังนั้นเราก็ได้ว่าถ้าเราเป็นพ่อค้าเนี่ยเราก็จะตัดสินใจว่าจะนำหนังสือพิมพ์ไปวางขายสามฉบับ จะทำให้ได้กำไรสูงสุดนะคะ สำหรับตัวอย่างนี้ก็จะขอยกเป็นตัวอย่างของการคำนวณค่าคาดหวังของผลตอบแทนก่อนนะคะ เดี๋ยวในตัวอย่างต่อไปก็คือการคำนวณค่าคาดหวังของค่าเสียโอกาสนี่จะอยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะคะ ให้นักศึกษาติดตามเองนะคะ ขอบคุณค่ะ